สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำน้ำกระชายน้ำผึ้งกันนะคะ เป็นน้ำสมุนไพรง่ายๆ เอาไว้บำรุงร่างกายแล้วก็ต้านโรคนะคะ ซึ่งผลการวิจัยนะคะก็ ทำให้ทราบว่าตัวกระชายขาวเนี่ยมีสารที่สามารถทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิดได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยต้านหวัดแก้วิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วก็ ยังขับสารพิษนะคะออกจากตับได้อีกด้วย แล้วก็ยังช่วยแก้อาการท้องร่วงท้องเสียได้ด้วยค่ะ เรามาดูวิธีการทำน้ำกระชายแบบง่ายๆกันเลยนะคะ โดยเราจะนำกระชายนะคะสัก 3-4 ท่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดให้หมดคราบดินนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกระชายเนี่ยมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องปั่น ต่อไปเราก็จะเติมนะคะ จะเป็นน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำต้มใบเตยก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้น้ำต้มใบเตย ตัวใบเตยก็ยังมีสรรพคุณอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะแก้ความดันไตอักเสบ หรือว่าแก้โลหิตเป็นพิษนะคะ เพื่อนใช้น้ำใบเตยหรือว่าน้ำเปล่าต้มสุกก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราปั่นนะคะ จนเนื้อละเอียดนะคะ ได้น้ำสกัดจากตัวกระชายแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่กระชอนนะคะ ก็กรองต้องการแต่น้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแต่งรสนะคะ ด้วยน้ำผึ้งนะคะ สัก1ช้อนชาก็พอค่ะ ให้มีรสชาติหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ เพื่อจะได้ไม่เฝื่อนจนเกินไป หลังจากนั้นเราก็คนนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จเราก็เทใส่ในแก้วที่เราเติมน้ำแข็งเอาไว้ได้เลยค่ะ ส่วนตัวกากกระชายที่เหลือนะคะ เราสามารถเติมน้ำแล้วก็ปั่นได้อีกสัก 1-2 ครั้งนะคะ แล้วก็นำมาดื่มค่ะ แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำกระชายน้ำผึ้งแบบง่ายๆนะคะ เอาไว้รับประทานกันค่ะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพแล้วก็รักษาตัวกันนะคะ ดื่มน้ำสมุนไพรบ่อยๆนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ต้านโรค แล้วเราพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ